โอเคครับผมก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมก็จะมาซื้อคอมให้น้องชายผมนะครับผมใช่ไหมน้องโม
ใช่
มึงจะเอางบเท่าไหร่
40,000
ฮะเท่าไหร่นะ
40,000
40,000โอเคครับผมไป ก็เนี่ยร้านคือตอนนี้ผมสั่งประกอบไปแล้วเดี๋ยวคือสเปคเนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับผมนี่ก็
แต่ประกอบแล้วด้วย คุณคงไม่เจาะคงไม่เจาะคงไม่เจาะ
ร้านนะ The Fourth นะครับผมไอแฮปอะไรนะน้องโม
เขาไม่เจาะเขาไม่เจาะ
เขาไม่จ่ายอะไรมึงก็เป็นคนจ่ายเวน
ไม่
<laughs> ไปครับไปครับ
ลูกค้าก็จะเป็น i5 12400F นะครับ
ครับ
ตรงนี้6 core 12 thread
ครับผม
แล้วก็เมนบอร์ดจะเป็น TUF Gaming B760 M Plus นะครับ ตัวมี Wi-Fi แล้วก็แรมเป็น DDR4 16 กิก bus 3200นะครับ
ครับผม
2ตัว8กิก2ตัว แล้วก็การ์ดจอของลูกค้าจะเป็น 3060 Ti
ครับ
แล้วลูกค้าฮาร์ดดิสก์ของลูกค้าก็จะเป็น1 เทนะครับผม
1 เทราไบต์
WD Black
ครับผมจาก iHAVECPU ตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับตัวเครื่องวันนี้รับประกัน3 ปีนะครับยกเว้นตัวเคส
ครับผม
เก็บกล่องไว้ด้วย
ครับ
แล้วก็ของลูกค้ามันจะมีเพิ่มมาก็คือซิงค์ลม
ใช่ครับผมสิงลม
ใช่
งบทั้งหมดก็ประมาณเท่าไหร่นะพี่40,000
รวมจอด้วยมันจะเป็น 41,000ครับ
ใช่ครับ 41,000ครับผมเครื่องนี้ประมาณ41,000นะครับให้น้องชายผมเองเนาะเป็นไงดีใจไหม41,000นะครับผมเครื่องแรกในชีวิต ก็ทั้งหมดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับนโมไหนของแถมที่นโมได้มีอะไรบ้าง ดูหน่อยดิมีอันนี้นะครับผมเป็น
แหม เช็ดชู่ด้วยไม่รู้มาทำไม
<laughs> เช็ดชู่เอาไปเช็ดเหงื่อเลยโมมึง
เช็ดเหงื่อ
ของแพงของแพง
เช็ดเหงื่อเลย
เช็ดเหงื่อเลยเอ้ยใช้เลยอ่ะ
ได้เลย
ใช้เลย เอา
เกี่ยวไม่ออก
แกะไว้ออกมันก็ปิดไป
เกี่ยวแล้ว
โอเคเอาแล้ว ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เช็ดชู่ I have
ไม่ใช่ของไอแฮมนะเว้ย
หวานเหงื่อ
เดี๋ยวฝาดเหงื่อเลยเท่าไหร่ครับโมเท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่ครับคอมเท่าไหร่ครับ
41,000
41,000เฮ้ยมัน80 บาทได้โมลืม80 บาทแล้วโม
41,080 บาท
โอเค80 บาทนะนะครับผมก็
ที่เหลือขยะ
<laughs> ขยะอะไรเนาะไม่ใช่เลยนี่นะครับผมก็เฮ้ยโมมึงลืมของแถมไหมถ้าซื้อพร้อมจอเนี่ยจะแถม gaming gear นะครับเป็นของ iHAVECPU เนาะได้อะไรบ้างเนี่ยอันนี้โมได้อะไรบ้าง
ได้
ถือดิถือ
ได้เมาส์ได้เมาส์ได้คีย์บอร์ดได้อะไรนะหูฟัง
ได้เมาส์ ได้ หูฟังนะหูฟังโอเควางไปนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวแล้วนะครับก็ได้เสื้อด้วยนะครับผมน้องผมนี่เอา 2XL เลยนะ
XXXL
ไม่รู้ว่าจะ
เลือดไหล ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อยู่มาเราไปแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันมีอะไรเกิดก็โหแล้วดูมึงวางเนี่ยมวย โอเคนะครับผมไอ้พวกนี้ก็โยนทิ้งไปนะครับน้องโอเคอันนี้เป็นเมาส์ของ
เอสุด
เอส อะไรอ่ะนี่มันอันนี้มาอ่านว่าเนี่ย
ไลเซน
อันนี้เป็นของ Ryzen นะเมาส์งูสีเขียวนะครับก็ทิ้งไปนะมาเป็นของแถมนะครับเรารีวิวของแถมเสร็จละต่อไปเป็นของหลักนะครับผมโอเคนะครับเราจะเปิดหัวมาด้วย Core i5 นะครับผม Core i5 12400 F นะครับผมแล้วก็ เสื้อนี้อีกแล้ว <laughs> โยนทิ้งไปหมด <laughs> โอเคแล้วก็เมมบอร์ดนะ B760M Plus นะครับ Wi-Fi D4 เนาะตัวนี้จะเป็น ตัวที่ผมเลือกให้น้องเลยนะครับแล้วก็เอาอะไรดีวะ i5 ไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่ละกันแรมนะครับผมแรมมันอยู่ในเครื่องนี้แล้ว
แรมว่างเปล่า อ๋อ
นะครับผมแรมเป็น16 จิกนะ DDR4 นะครับ bus speed 3,200 เนาะ ก็อันนี้จะเป็น Kingston Fury นะครับผมแบรนด์นี้แล้วก็ ความจุนะ WD Black นะครับผม Bit Speed 5,150 กล้องมึง <laughs> ไม่กล้องมึงโฟกัสอะไร นะครับอันนี้เป็น WD Black นะครับ1 TB 5,150 นะครับแล้วก็โยนทิ้งไปเพราะว่ามันไม่ใช้ power supply เนี่ยจะเป็น650
เอา
วัตต์นะครับผม
จีจะใบ จีจะใบ
ไปเป็นของ Gigabyte นะครับแล้วก็เป็น80 พัทนะครับบอน นะครับผมแล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
พัดลม
มันคือพัดลมนะ เติมมานะครับผมแล้วก็โยนทิ้งไป
เออ
แล้วก็อันนี้นะครับผมอันนี้เป็นซิงค์ลมนะครับผมซิงค์ลม AG 400นะครับผมพัดเนาะโอเคตัวนี้จะไม่มีไฟไม่มีแสงนะครับผมทีเด็ดของเรานะโมรีวิวดิถือเลยถือข้างตัว
อันนี้ RTX 3060 Ti ครับ
กิจิกโม
ลืม
เอาดูดิ
กิ๊กอยู่ไหนครับ
เอาอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง กิจิก
หาไม่เจอ
เอาหาไม่เจออ่ะพี่จะบอกให้
8กิก8 กิก8กิก
8 จิกนี่มาดูตรงนี้นะครับผมมึงหาอะไรเอากล้องไม่โฟกัสอ่ะ โฟกัสหน่อย
กิก 8กิก
กล้อง8 จิกนะครับผมแล้วก็จอเป็น E 203ของ เฮ้ยผมไม่แน่ใจแล้วลืมแล้วนะครับผมเป็น
ซีรีส์
27 นิ้วนะครับผม Full HD 165 Hz นะครับผมแล้วก็ อันนี้1 millisec นะครับผมก็ประมาณนี้ส่วน ตัวเคสนะครับผมตัวเคสจะเป็นของ Sky 2 เนาะนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมประกอบคอมเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมก็ทำการต่อจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอโทษที่ทำการตัดไว้นะถ้าที่ตัดไว้ก็คือต้องมานั่งประกอบไอ้ส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับผม คือต้องใช้น็อตใช้อะไรนะคือไม่สามารถประกอบได้ นะครับผมก็ไม่สามารถถ่ายให้ดูได้นะครับผมก็โอเคไปเดี๋ยวพี่จะทำการ
ต่อสาย
ต่อสายด้านล่างแล้วก็เปิดแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับเอาละครับผมก็ตอนนี้ผมก็ทำการ จัดคอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไง ว้าอย่างเอาอะครับอย่างเอาอะครับ คอมอันนี้ประมาณ 41,000 นะครับผมนี่ 41,000 พร้อมจอนะครับผมส่วน คีย์บอร์ดอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าเขาจะแถม ของตัวนี้มาให้ Razer นะครับผม เนาะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวโมมึงรู้ไหมเนี่ยปุ่มเปิดจออยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวนะนี่วะ ปึ๊บ เปิดป่ะเปิดป่ะ เฮ้ยปุ่มเปิดจอหาย เอาละครับผมก็นี่อ่ะผมต่อจอเรียบร้อยแล้วพอดี
เปิด Task Manager อันแรก
ลืมสายนะครับผมนี่อ่ะโมลองเปิดดิ ไอ้นี่
เปิด Task Manager
เอา Task Manager เปิดดูอะไร
ไม่ทำงาน 6%
มันจะเปิดอะไร 3% 1% โมปรับไฟดิปรับไฟดิ
1% ปรับยังไงอะ
นี่มาไป โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็เข้าสู่หน้าเมนบอร์ด ASUS แล้วนะครับนี่สามารถปรับไฟได้นะครับผมนี่ ปึ๊บเป็นกระพริบเป็น random rainbow ก็ได้นะครับผมนี่เห็นไหม มาเป็นอันนี้ก็ได้นะเป็น music แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเพลงอันนี้ก็จะเป็น วนไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เห็นไหม ปรับเป็นค้างก็ได้นะครับผม อันนี้เป็น
เรนโบว์เรนโบว์
อันนี้เป็นองศานะครับผม อันนี้เป็นสายรุ้งเนาะน้องผมจะเอาสายรุ้งก็มาเป็นสายรุ้งแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมคงต้องไปแล้วนะครับผมซื้อคอมใหม่ให้น้อง น้องน่าจะอยากเล่นแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย